ของคุณพิธาเนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานของ บริษัทมหาชน นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทมหาชนเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยจะไปใช้ว่า ไม่มีการประชุมจริงอะไรเนี่ยไม่ใช่
หมายถึงกระบวนการเสนอชื่อคุณพิธาวันนี้ถ้าเทียบกับตอนคุณธนาธรเนี่ยยังสามารถทำได้เหมือนกันถูกต้องไหมครับ
ครับ ก็เสนอชื่อเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเสนอได้แล้วเสนอไปแล้วเมื่อวันที่13นะครับแต่ที่ผมมาท้วงวันก่อนเนี่ยว่าจริงๆก็ไม่ควรจะเสนอได้ เพราะเขาให้อำนาจ สภาเนี่ยพิจารณาตามมาตรา 88 กับ 89 นะ เป็นอำนาจสภาต้องพิจารณาว่าคุณพิธาเนี่ยเมื่อส่งคำร้องมัน กกต.มีมติ 12 กรกฎาคมก็ควรจะเห็นแล้วว่า เขาเป็นเจ้าพนักงานนะครับเขามีอำนาจหน้าที่เมื่อเขาชี้อย่างเนี้ยมันก็ไม่สมควรที่จะเอาไปสู่กระบวนการของสภาได้เลยสมมติว่าวันที่ 13 ที่ผ่านมา คุณพิธาได้ 380 เนี่ย ยุ่งเลยนะ ยุ่งเลยนะฮะกระบวนการที่เดินต่อจากนี้แล้วมีคำสั่งวันนี้ บ้านเมืองเนี่ยเดินไปข้างหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นะ
ทำไมบรรทัดฐานตอนคุณธนาธรถึงถูกใช้ได้ทั้งที่ศาลก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเสนอชื่อเหมือนกันครับ
อันนั้น ไม่กระบวนการเนี่ยนะครับอันนั้นทีหลังมั่งเกิด เลือกก่อนแล้วก็มาสั่งหยุด นะครับอันนี้อยู่ระหว่างการเลือก นะครับดูข้อเท็จจริงให้ชัดนะ ถ้าจำไม่ผิดท่านรองวิษณุก็อธิบายผู้สื่อข่าวไปแล้วนะครับ
วันนี้ยังไงซะชื่อคุณพิธาก็ต้องตกไป
ต้องตกแล้วครับจริงๆผมคิดว่าจะเสร็จตั้งแต่ 10 โมงแล้วศาลสั่งเนี่ยก็เป็นดุลพินิจของท่านท่านสั่งแล้วก็เป็นดุลพินิจต้องเคารพตอนนี้ก็ขอให้คุณพิธาเนี่ยที่เคยโต้แย้ง นะครับไม่ว่าจะพรรคก้าวไกลเลขาพรรคก้าวไกลที่โต้แย้งกกต.วันนี้ไม่ต้องโต้แล้วนะครับ ไปโต้แย้งที่ศาลว่าท่านต้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาท่านไป โต้กกต.ว่ายังไม่เรียกผมชี้แจงเลยผมก็ยันว่าตามมาตรา 82 วรรค 4 กกต.ส่งได้อยู่แล้ว ไม่ใช่ข้อบังคับคุณพิธาควรจะแสดงความรับผิดชอบ นะครับเมื่อโหวตไม่ได้แล้วก็ไปสู้คดี นะครับไม่ใช่แถลงว่าขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งไอ้นี่มันโหวตแล้วจะโหวตอีกผมว่า คือวุฒิภาวะมัน บอกไม่ถูกอ่ะผู้นำประเทศอ่ะมันต้องยอมรับก็ยังมีคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งคุณชัยเกษมนี่ ถ้าฝั่งนี้ไม่ได้ก็ต้องมาถามว่าคุณอนุทินคุณจุรินทร์นะครับท่านประวิตรท่านประยุทธ์พร้อมไหมพร้อมก็ว่าไป
ในความเห็นที่ว่าคุณ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่เสียหายยังรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ
ฝ่ายไม่ทำตำรวจไม่ออก